สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเที่ยวชมผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อีก 500 เมตรนะครับ จะถึงด่านเก็บค่าบริการอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ แล้วผมก็มาถึงทางขึ้นนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ ด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ อันขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้เสียเงินอยู่บ่ครับ
ครับได้
ฮะ
ชิดสายก็น่าดี
อ๋อชิดสายไปซื้อตั๋วหม่องใดครับหม่องนี้เนาะหม่องนี้บ่ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่าค่าเข้าอุทยานคนละเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ ครับจักบาทครับผมขึ้น
ค่าบริการ
ครับ คน
จักรยานยนต์จะเป็น 20 บาท
20 บาท
แล้วก็บุคคลจะเป็น 40 บาท
อ๋อก็รวมแล้วจะเป็นเท่าไหร่ครับทีนี้
60 บาท
อ๋อรวมแล้ว 60 บาท หมายความว่าค่าคน 40
ใช่ครับ
แล้วก็จักรยานยนต์ 20ก็เป็น 60 บาทเนาะมา 1 คนนะครับอ่ะเอาละครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้
ครับผม
สิพาขอบคุณครับสิพาทุกท่านนะครับขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละครับ ขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารไปเที่ยวชมผามออีแดงกันนะครับ คุณผู้ชมครับพี่เขาบอกว่ายังไงนะครับ พี่เมื่อสักครู่นี้
นักท่องเที่ยวที่ขับรถจักรยานยนต์มา
ขึ้นเขาพระวิหารต้องใส่หมวกกันน็อกแบบนี้เหมือนผมนะครับ คุณผู้ชมครับ
และคนซ้อน
ทั้งคนขับคนซ้อนจะต้องสวมหมวกกันน็อกกรณีที่ไม่ได้สวมมานี่ขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมครับพี่
ต้องครับ
โอ้เจ้าหน้าที่จะไม่ให้ขึ้นเลยอ๋อนั่นแหละครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ มาที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ถ้าจักรยานยนต์จะต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขี่แล้วก็คนซ้อนนะครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับไปแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราค่าเข้าเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ คุณผู้ชมครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ เก็บค่าบริการชาวไทยนะครับ เด็ก 20 บาท ผู้ใหญ่ 40 บาท ชาวต่างชาติเด็ก 100 บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ 200 บาทนะครับ นี่เป็นอัตราค่าขึ้นชมเขาพระวิหารนะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ 20 บาท รถยนต์ 4 ล้อ 30 บาท รถ 6 ล้อ 100 บาทนะครับ ถ้ารถยนต์ 8 ถึง 10 ล้อก็ 200 บาทนะครับ เอาละครับ ผมจะพาทุกท่านขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ขึ้นอุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ทำถนนนะครับทำถนนขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารกันใหม่เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เห็นเป็นรถก่อสร้างถนนนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้เห็นชาวบ้านเพิ่นมาหาเห็ดบ่เดี๋ยวสิไปถามมันเบิ่งนะครับพี่น้องครับ สงสัยเพิ่นสิหาเห็ดแล้วล่ะ ย่างมาแต่ในป่า สวัสดีครับ หาเห็ดบ่ครับ ได้บ่ครับให้ผมเบิ่งดูโอ้ ได้หลายตัวนี่ โอ้เขาเอิ้นเห็ดหยังครับเนี่ยนี่
ยูคา
เห็ดยูคาบ่ครับนี่รสชาติมันเป็นจังไดครับเห็ดยูคาเนี่ย
ขมขม
โอ้เก็บในนี่บ่ในเขาพระวิหารเท่านี่บ่ครับโอ้ได้ทุกคนเลยบ่ครับได้หลายทุกคนเลยบ่อ้าวครับ ช่วงนี้นะครับถนนเขาขึ้นนะครับช่วงนี้ถนน ที่ขึ้นสู่เขาพระวิหารนะครับก็กำลังก่อสร้างถนนใหม่นะครับ เนื่องจากว่าถนน เก่าก็ ทรุดโทรมนะครับพังนะครับไม่ปลอดภัยสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการก่อสร้างแล้วก็ ทำถนนใหม่นะครับก่อสร้างถนนใหม่นะครับซ่อมถนนนั่นเองนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ก่อสร้างถนนใหม่นะครับคุณผู้ชมครับซ่อมแซมถนนใหม่ นี่คือถนนทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือว่าทางขึ้น ผาหมออีแดงนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ที่ชาวบ้านมาหาเห็ดนะครับ ป้ายไปปราสาทโดนตวนนะครับคุณผู้ชม บนอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารก็จะมีปราสาทโดนตวนนะครับ นี่แหละครับทางไปที่ ปราสาทโดนตวนนะครับไปทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นทางขึ้นเขานะครับ กำลังเริ่มที่จะไต่ ระดับความสูงขึ้นเขาแล้วนะครับ วันนี้ฟ้าปลอดโปร่งนะครับฟ้าสวยครับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นถนนทางขึ้นเขานะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ หรือว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติกล้วยไม้เขาพระวิหารนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากจะไปชม กล้วยไม้นะครับ นี่เป็นจุดแรกเลยนะครับ หลังจากที่ขึ้นมานะครับ ก็จะ นี่ครับทางลงไปก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าท่านใดอยากดูกล้วยไม้เขาพระวิหารนะครับ แต่ว่าผมจะ พาไปดูที่ผามอยแดงเลยนะครับจะไม่แวะนะครับมาคนเดียวนะครับ ผมก็กลัวหลงทางหรือว่า มันเป็นเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เดี๋ยวจะพา ไปดูที่ผามอยแดงกันเลยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ ผมก็มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่ ผามออีแดงนะครับ หรือว่าอุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหารนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ ขวามือก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็ห้องน้ำนะครับทางด้านโน้น ผมมาวันธรรมดานะครับ คนก็จะเงียบๆนะครับคุณผู้ชมคนนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี ร้านอาหารก็ปิดไปเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ปกติร้านอาหารก็จะเปิดกันเยอะอยู่นะครับ บริเวณนี้ แต่วันนี้วันธรรมดาครับเงียบเลยครับ วันนี้วันพุธนะครับผมมา เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมผามออีแดงนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาไปชมผามออีแดงนะครับทางนี้ไปปราสาทพระวิหารนะครับ แต่ตอนนี้ก็เข้าไม่ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมผามออีแดงก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปเดินชมผามออีแดงกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วผมก็ มาถึงผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปเดิน ชมบรรยากาศของผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นภูเขานะครับสวยงามทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นเช้าๆก็จะมีทะเลหมอกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศนะครับเป็นผาเลยนะครับ สมกับชื่อผาเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือผามออีแดงนะครับคุณผู้ชมครับเอ้ามายังไงนี่ หื ว่าไงคะ หื ตกใจหมดนึกว่าอะไรมายังไงนี่อ่ะมาน้อยมานะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศของ ผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับทางด้านโน้นมี ร้านกาแฟบริการด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ